สิ่งที่จะให้เกิดความกลัวความพรั่นพรึงหวั่นไหวต่างๆก็ได้แก่กิเลส ซึ่งก็มีอยู่ภายในจิตใจเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาล การระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นองค์รัตนะองค์ รัต รัตนตรัย อันเดียวกัน จึงเป็นการเหมาะสมตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เราอยู่ในสถานที่ใดหากว่าเกิดความท้อแท้อ่อนแอขึ้นมาให้ระลึกถึง ปฏิปทาของพระพุทธเจ้า ที่ทรงดำเนินมา ท่านดำเนินอย่างไรท่านถึงได้เป็นศาสดาดำเนินด้วยความท้อแท้อ่อนแอหรือท้อถอยอย่างเรานี้หรือดำเนินแบบไหน ให้เราพึงระลึกอย่างนี้เสมอ เมื่อได้เอาท่านผู้ดี มาเป็นที่ระลึกจิตใจของเราย่อมคืบหน้าลึกคล้อยตามนั้น ไม่ให้กิเลสคือความท้อแท้อ่อนแอมันฉุดลากลงไป แล้วระลึกถึงพระธรรมพระธรรมท่านเป็นของประเสริฐเลิศโลกความขี้เกียจอ่อนแอความท้อถอยเหล่านี้เป็นของประเสริฐหรือไม่